มิลูติน ออสมันยิสกองหน้าของทางเปรสตัน นอร์ธเอนด์โดนแบนยาว 9 นัด หลังจากที่คณะกรรมการอิสระของสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับได้ทำการตัดสินข้อกล่าวหาเรื่องการเหยียดผิวใส่ฮันนิบาล เมดบรีกองกลางของทางเบิร์นลีย์เป็นความผิดจริงครับ โดยที่เหตุการณ์นี้ครับมันต้องย้อนกลับไปในเกมแชมเปี้ยนชิพเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์หรือในช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยทางเมดบรีครับได้รายงานต่อผู้ตัดสินว่าออสมันยิสได้พูดจาเหยียดผิวใส่เขา ซึ่งต่อมาครับทาง FA ก็ได้ตั้งข้อหาว่าเขาได้แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือใช้คำพูดที่ดูเหยียดหยามที่มีนัยยะถึงสีผิวหรือเชื้อชาติ แล้วทางสโมสรเปรสตันครับก็ได้ออกแถลงการณ์ว่า รู้สึกผิดหวังอย่างมากกับผลการตัดสินในครั้งนี้ หลักความน่าจะเป็นไม่ใช่หลักฐานชัดเจนเกินข้อสงสัย มิลูตินยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิด และเรายังคงให้การสนับสนุนเขาเต็มที่สโมสรของเรายืนหยัดต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติทุกรูปแบบแถลงการจากสโมสรเปรสตันนอร์ธเอนด์ในเกมวันนั้นครับต้องหยุดลงชั่วคราว หลังจากที่เมดบรีแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างมาก แล้วเขาครับก็ได้รายงานเรื่องนี้ต่อผู้ตัดสินอย่างแอนดรูว์คิทเชนก่อนที่เกมดังกล่าวจะกลับมาเริ่มใหม่ได้ในภายหลังจากที่เปรสตันได้ทำการปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการในวันเดียวกันสกอตต์พาร์เกอร์ผู้จัดการทีมของเบิร์นลีย์ได้บอกหลังเกมว่าฮันนิบาลรู้สึกเจ็บปวดและอารมณ์ขึ้นอย่างมากในตอนนั้น ขณะที่ฮันนิบาลก็ออกมาโพสต์อินสตาแกรมว่าไม่มีใครควรถูกเหยียดผิวในสนามฟุตบอล ผมจะไม่เงียบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อมาทั้งสองทีมนั้นได้เจอกันอีกครั้งในศึก FA คัพรอบ 5 ซึ่งผู้เล่นของเบิร์นลีย์ครับปฏิเสธที่จะจับมือกับออสมายิส ซึ่งก่อนเริ่มเกมทางด้านของพาร์เกอร์ได้ยืนยันว่า เข้าใจและเห็นด้วยกับการตัดสินใจนั้น พร้อมเขายังได้เลือกพักฮันนิบาลไว้เพื่อปกป้องสภาพจิตใจของนักเตะ อย่างไรก็ตามในเกมดังกล่าวครับเปรสตันเอาชนะเบิร์นลีย์ไปได้ 3-0 ออสมายิชยิงฉลองประตูกับทีมต่อหน้าแฟนบอลของเบิร์นลีย์โดยท่าดีใจจับหูตอบโต้เสียงโห่อย่างไรก็ตามย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับออสมันยิชเขาเคยถูกแบนมาแล้ว 8 นัด และปรับอีก 15,000 ปอนด์จากกรณีกัดคู่แข่งในเกมกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ปัจจุบันศูนย์หน้าชาวมอนเตเนโกรวัย 26 ปี เขายิงไปแล้ว 4 ประตูในฤดูกาลนี้ และช่วยทางเปรสตันรั้งอยู่หัวตาราง นั่นก็คืออันดับที่ 4 ของแชมเปี้ยนชิพอยู่ณเวลานี้ด้วยแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ